ไอ้ประธาน ให้ค่อยถามเจ้าเนี่ยเถอะ
อืม
สมมติว่าต้นกล้วยนี่ เป็นอันกาฬสินธุ์
เออ
น้ำหนักเตะเจ้ามันสิซ้ำได้ไอ้
โอ้สมมติเป็นอันกระสิน
แม่นครับ
ไอ้ที่ตีแหงเท่าไหร่
อ่ะ
แต่ว่าไอ้บุตตีแหงหน่อยรีตูนมัน
อืม
เบาๆพอชนะคะแนนพอ
บ่ไอ้แต่ค่อยเห็นคลิปนี้ไหมนี่คลิปมันท้าเจ้านี่
เออกระย่ามันอย่าไปซามันเบาๆพอ
ไอ้ค่อยเป็นคนดีอีหลีว่ะ
โอ้ โห
ตายดิ
เตะอีกแล้ว
โอ้อากาศร้อนอากาศน้อยบน เอา
โอ้พาเฮ็ด พากันเฮ็ดหยังเนี่ย
ซ้อมร้องเพลง
สอนร้องเพลงเนาะ
แม่นครับ
อู้น้ำอีหยังเนี่ย นี่ไหมนี่ไหมสีนี่ไหมน้ำอีหยัง
เก๊กฮวยเก๊กฮวยครับนี่
เก๊กฮวยซื้อมาจากร้านไหน
วันนี้ร้านในหมู่บ้านนี่ครับร้านค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูมึงดู ร้านเปิดใหม่แม่นวะ
แม่นครับเดี๋ยว ไหนครับ
อืม เป็นสีส้มๆเนาะ อันนั้นน้ำยังอ่ะ
อันนี้ชาไทยครับผม
ชาไทยบ่
แม่นครับ
ไอ้ลองดูเบิ่งหน่อยเด้อ
ครับ
ร้านเดียวกันบ่เนี่ย
แม่นครับร้านค้าในหมู่บ้านร้านเดียวกัน
มันเราก็เฮ็ดแซ่บอะเนาะ แก้วจะบาทวะ
แก้วยี่สิบครับยี่สิบ
อืม แซ่บแซ่บ ซื้อในผักซื้อเลยเด้อ
อ๋อครับ
ไปแล้วไปแล้วไปธุระก่อน